สวัสดีครับทุกคนพบกับ Peanut Chess นะครับวันนี้ผมจะพามาชมนะครับไอเดีย การตั้งหมากแบบ Hedgehog นะครับหรือตัวเม่นนะครับแล้วก็อีกไอเดียน่าสนใจในทรงนั้นก็คือการบุกนะครับยกรุกสุดโหดนะครับแล้วบุกฝั่งคิงด้วยเบจีครับนะครับเป็นไงเดี๋ยวไปชมกันครับอย่างแรกนะครับทรง Hedgehog ครับจะเกิดจาก Opening Sicilian นะครับ อันหนึ่งครับที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ อันนี้เป็น Sicilian ขาด Variation ครับ Bishop D3 main move นะครับในตำแหน่งนี้ Bishop C5 Knight B3 Bishop E7 เข้าป้อมนะครับ D6 C4 นะครับ Knight F6 นะครับ ตรงนี้ก็คล้ายๆทรงเป็น Hedgehog ครับ ก็คือ control ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ control แทบทุกอย่างเลย นะครับ แล้วก็ถ้าเดี๋ยวจะมี B6 ครับ ก็คือจะ control ช่องที่เหลือนะครับ เห็นไหมครับ control หมดเลยนะครับ ลักษณะนี้เป็นตัวเม่นนั่นเองครับผม Knight B7 ครับช็อตนี้ B6 โอเคครับ แล้ว Queen C7 เข้าป้อม ประมาณนี้ครับ สุดท้ายดำก็ตบ rook มา E8 ตามด้วย C8 แล้ว Queen อาจจะหลบออกจาก C5 ด้วยไอเดียการเล่น Queen B8 แล้วก็อาจจะเล่น Queen A8 บางที เพื่อเจาะ light square นะครับเดี๋ยวไปชมครับเกมแรกครับ Bobby Fischer เล่นหมากขาวนะครับเขาเริ่มด้วย BT move แรกอย่างนี้ครับวันนี้ชื่อว่า Nimzo-Larsen Attack นะครับ BT E5 นะครับ Bishop B2 ครับ Knight C6 C4 จริงๆ สุดท้ายครับดำจะเดิน pawn มา D5 แล้ว C กิน D5 จะกลายเป็น Sicilian Reverse หรือ Sicilian กลับหัวนั่นเองครับผม F6 นะครับ นี่ก็เดินแบบเหมือนบทดีครับ Fischer ก็ค่อยไปตรงนี้ครับ โอเคตั้ง Hedgehog แล้วรอ C กิน D5 ครับผม C มา D5 มาเมื่อไหร่กินเมื่อนั้นครับ กับ E7 ครับ มาแล้วกินเข้าไปตรงนี้ knight กิน knight ขึ้นครับ แบบนี้ Fischer เข้าป้อมครับ โอเค อันนี้เป็นทรง Hedgehog ปกติเนาะที่ตั้งเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับจะมีไอเดียการบุกโจมตีของ Fischer ที่น่าสนใจมากๆครับในทรง Hedgehog ที่ว่าการเริ่มเป็นการตี king side ครับ King H1 ครับมาแล้วครับมุมนี้นะครับให้ทายกันมันคืออะไรวะเดิน King ทำไมนะครับ Queen D7 ครับผมหลังจากนั้น Rook G1 ครับใส่ที่เดิน King ครับเตรียมที่จะเล่น G4 ในอนาคตนะครับผม Rook AD8 ครับผม Knight E4 ครับขู่ Knight C5 ครับลงช่องนี้ครับแล้วก็คือเอาเปรียบในด้านของ Bishop คู่นะครับก็คือดำต้องเดิน Bishop กิน C5 ครับแล้วขาวจะมี Bishop คู่นะครับ Queen F7 ครับผมเพื่อที่จะให้ Bishop เข้าไป C8 ได้ ในกรณีโดน Knight C5 แล้วเขาไม่อยากกิน Knight นะครับที่ C5 แต่ว่าเป็นการเปิดโอกาสให้หมากขาวครับเดิน pawn G4 ครับช็อตนี้มาแล้วครับไอเดีย ที่ตีอันสุดโหดหมากอ่อนซ้อนเรือครับแต่ถ้าเป็น Fischer คือหมากเก่งซ้อนเรือนั่นเองครับมาแล้วนะครับไอเดียสุดสวยเลยนะครับ โอเคครับช็อตนี้ Knight C5 ครับ Knight H4 ครับตรงนี้ Fischer ก็บุกนะครับ อย่างโหดมากครับ แล้วก็ move นี้ครับ Knight ถอยก่อนใช่ไหมครับช็อตนี้ครับแล้ว Knight F8 ครับหมากขาวเดิน move นี้ครับ Knight F5 สวยมากเพราะว่าไม่กลัวเพราะว่า G5 เรา strong มากๆ คือผู้แข่งไม่สามารถกินเมื่อเปิด G5 ครับถ้าเปิดเมื่อไหร่ game over เมื่อนั้นนะครับผม Bishop E6 ครับช็อตนี้ Knight C5 นะครับ Knight กลับไป Fischer ตัดสินใจจัดการกับ G7 ครับ เพราะว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นในการป้องกันครับ แล้วก็สุดท้ายแล้ว Fischer สามารถเปิดบิชอปตัวนี้ครับให้โจมตีใน diagonal นี้ได้อีกครับผม แล้วก็เดินครับ G5 ครับเจาะตำแหน่งของหมากดำครับ นี้ดำตัดใจเดิน Knight F5 ครับเดิน Rook F3 ครับเพื่อกดดันนะครับตำแหน่ง Queen ที่ F7 ครับ B6 ครับ ส่ง Knight กลับบ้านนะ Fischer บอกโอเค กินก่อนค่อยว่ากัน ตรงนี้นะครับหมากดำถอยที่หมากดำตัดสินใจไม่กิน pawn คือเพราะว่าเจอ Knight E4 ครับผม แล้วก็ทำให้เสีย pawn ตรงนี้ทีหลังอยู่ดีครับผม แล้วก็บิชอปดำทะลุตำแหน่งของสีดำหมดเลยครับผม ก็ทำให้แบบแพ้ทันทีนะผมช็อตประมาณนี้ ก็เลยตัดสินใจ King H8 ครับทีนี้ Knight กินไปเลยครับจัดการ Bishop light square ครับ แล้ว Fischer ก็เดินมุมนี้ต่อ เปิด center เข้าไปครับ เจาะ dark square ก็เปิดให้ light square มานะครับ ใน diagonal นี้ครับหลังจากกินครับบิชอป C4 ครับ เจาะเข้าไปครับ ชนะ rook ครับตรงนี้ D3 ครับ ตรงนี้นะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นั้นบิชอปกิน D3 ครับ rook กิน D3 ครับ sacrifice เพื่อตัวรอดไปครับ แต่แน่นอนครับ Fischer ก็บีบไม่ให้รอดดีครับตรงนี้ Fischer ขอแลก queen ครับ เพราะว่า winning material แล้วนี่ แล้วก็เล่นแบบว่า ลด counterplay หมากดำด้วยครับครับ E5 ครับ เจาะ rook เข้ามานี่ rook วิ่งหนีครับ H4 นะครับไอเดียได้ H5 ในอนาคตครับ หรือแม้กระทั่งกันใน G5 ครับผมใน D6 ครับ Queen G4 ครับกลับมากดดันฝั่ง King นะครับผม Knight ถอยครับ Knight F8 กันกับบัญชันเข้า G6 ครับผม H5 ครับเจาะเข้าไปครับ เจาะเพื่อเปิดลายครับ Knight E8 ครับโอ้โหที่หมากรุกหมากถอยครับ ถอยม้าไปกันหมดเลยครับผม โชว์เหนียวครับ แต่เขาคงเหนียวได้ไม่นานแล้วช็อตนี้ E4 ครับ Rook D2 Rook H3 ผมกินเปิด King กลับมา G8 กินเข้าไปครับ Knight กิน G6 F4 King F8 Queen G5 Knight D6 ครับ แล้วก็จบเกมด้วยชอบกิน D6 ครับมาตามแต่ใจ resign แพ้หมดแล้วครับ ตรงนี้เราจะกินด้วย pawn กินด้วย rook ก็ตามแบบ Fischer หน้าตามด้วย move ประมาณ เช่น กินด้วย pawn ครับยกตัวอย่าง ตามด้วย move F5 หน่อยครับหรือ Queen H6 ก็ได้ครับทุกอย่างแทบชนะหมดแล้วนะครับตามด้วย F5 ครับไหนถ้า knight ไม่อยู่ตรงนี้ทำไงครับเช็คคอม rook ด้วยตรงนี้ไม่ได้ครับผมอ๋อ อันนี้เปิดลายครับตรงนี้ไม่ work ครับผม โอเคอาจจะกินนั้นไอ้ rook มาใช่ไหมครับ pawn E5 ก็จะไหลตรงนี้แต่มีจิ้มนี่นะครับถ้ามากันไม่ได้กันก็โดนจิ้มนี่เบี้ยโหดมากตรงนี้ตรงนี้ถ้าจิ้มอีกได้ไหมครับจิ้มอีกโดนกินฟรีครับใจเย็นนะครับผม rook G2 ครับ rook ตัวนี้ active ก็แลกทิ้งครับ แล้วก็เจอฝูงงูเห่าตรงนี้ไม่รอดแน่นอนครับ pawn strong มากครับ แล้ว knight ตัวนี้ทำอะไรไม่ได้นอกจากยืนเป็นเป้านิ่งนะครับ ให้โดนโจมตีนะครับ เกมนี้ครับหมากดำนะครับ Artur Yusupov นะครับ ก็เป็นรองแชมป์โลกนะครับ ก็เอาไอเดียของ Fischer มาใช้ครับ D4 Knight F6 C4 C5 นะครับ Knight F3 กิน Knight กิน D4 B6 หลังจาก C กิน D4 นี่ก็คือ Sicilian กับหัวได้ครับ เพราะว่าท่านขาวเดิน E4 ได้เมื่อไหร่ก็เป็น Sicilian แล้วนะครับ Bishop B7 ครับ E6 นะครับ Artur Yusupov ครับก็ตั้งทรงน้องเม่นใส่ครับผม ทรงน้องเม่นสุดเหนียวแน่นและหนานุ่มนะครับช็อตนี้ โอเคครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็วนนะครับ อันนี้เป็นทรงนะครับ ตั้ง full setup ของ Hedgehog แล้วครับ เจอกับ Roxy By ตรงนี้ จากนั้นครับ ไอเดียปน Queen ครับมา B8 นะเพื่อหลบออกจาก C5 นะครับ Queen F2 ครับมาซ้อนเพื่อจี้จุดตรงนี้ในบางทีครับสีดำก็เดินมุมนี้ครับ Bishop D8 ครับอันหนึ่งที่เอา rook มา light square ไอเดียค่อนข้างสวยครับ ก็คือว่าสามารถหมุน Bishop มาตรงที่ D8 ก็ตามด้วย C7 ได้เลยครับเป็นไอเดียการหมุนที่สวยมากครับ ที่Yusupov ใช้ครับเราสามารถเจาะอันนี้ได้อีกนะบางที Queen G1 ครับมาแล้วนะครับช็อตนี้ King H8 ครับ ตรงนี้เตรียมหมากอ่อนซ้อนเรือหรือเปล่า หรือเป็นหมากเก่งมาดูกันครับ Rook C2 ครับ Rook G8 นะครับมาแล้ว Rook CD2 D5 นะครับกับ D4 Rook G6 นะครับโอ้มาอีกแล้วครับสวยมาก D3 Queen F8 นะครับโอเคช็อตนี้ครับเจาะเข้าไปครับผมเบี้ยถล่มนะครับ การกินนะครับทำให้ E4 weakness นะครับแล้วทำให้อาจจะไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่ครับในช็อตนี้ แล้วดำแต่ทิม E5 ปิดก่อนเพื่อให้ knight ตัวนี้ใช้งานได้ครับ ปิดลายดำที่เป็นอันตรายต่อ king ครับ shut down dark square bishop ของสีขาวนั่นเองครับ Knight G4 ครับ Knight D5 ครับถอย chop ครับ chop เข้าไปอย่างนี้ครับผม การฟันบิชอปครับ ฟันทิ้งหมดเลยครับตรงนี้ เพื่อที่ทำให้ chop ตัวนี่เป็น monster ครับบิชอปกิน E4 ทีหลังได้ เพราะว่าตัวที่กัน E4 โดนจัดการหมดแล้วนะครับ Knight F5 ครับตรงนี้โดดมาครับ Knight C5 Knight G3 บิชอปถอย โอเค จะวนม้ามา ไอเดียวนม้าจะลง F4 นะตรงนี้ กินเล่นครับกิน pawn เล่น ใน F4 มาตามนัดนะครับ ตรงนี้ Queen H6 ครับ pin นะตรงนี้ ดูทำอะไรบางอย่างครับ King G1 วิ่งหนีครับ Queen H4 ครับเป็นจุดที่Yusupov เป็นพลาดนะจาก computer analysis ก็คือเขาปล่อยให้เป็นตัวนี้แห้งครับ จริงๆ ตรงนี้ Mark Taimanov ควรเดิน rook กิน D6 เลยนะครับ แต่เขาพลาดโอกาสนี้ครับ แล้วก็จบอย่างรวดเร็วตรงนี้ Queen B3 ครับตรงนี้แพ้แล้วนะครับ เดิน rook H6 ครับแก้ไม่ได้ครับผม rook กิน knight ครับ pawn กินไล่ตรงนี้ครับ ตรงนี้จบแล้วครับ มันจบแล้วครับนาย ตรงนี้ก็ติด mate in four ครับ rook กิน G2 ครับ Queen กิน H2 ครับตรงนี้ครับติด mate in two เรียบร้อยครับผม ก็คือนะครับ ถ้า king หนีนี่ครับก็ queen กินเช็คครับตรงนี้ king วิ่งหนีแล้วก็เล่น rook H1 check เดี๋ยวผม replay ให้ดูนะครับ ไอเดียการตั้งทรง Hedgehog เสร็จนะครับ จะเป็นทรงนี้ครับผม จะเป็นทรงประมาณนี้ครับ อันนี้คือเป็นทรง setup เสร็จแล้วของ Hedgehog นะครับ เราสามารถเอา setup นี้ไปใช้ได้นะครับ ผมว่าเป็น setup หนึ่งที่เหนียวแน่นและจุดอ่อนน้อยครับ แล้วถ้าขาวไม่รู้วิธีการที่จะบุกโจมตีจริงก็เจาะยากมากๆครับ จากนั้นนะครับ หลังจากหมุนตัวหมุนบิชอปอีกหน่อยครับ Yusupov ใช้ไอเดียของที่ Fischer ใช้ในตอนแรกก็คือหลบ king ไปในคลอง H นะครับหรือไฟ H แล้วก็เอา rook มาคลอง G ครับ อย่างเช่นใน G8 ครับ แล้วตามด้วย G5 rook G6 แล้วก็ rook อีกตัวหนึ่งมาที่ G8 อย่างนี้ครับ มาซ้อนกัน อันนี้เป็นท่าหมากเก่งซ้อนเรือครับแล้วก็มาดูของ Fischer Fischer ในช็อตนี้ครับ เขาก็เล่นนะครับหลังจากเขาสร้างทรง Hedgehog เสร็จแล้วนะครับ เขาเล่น rook G1 นะครับ เพื่อเตรียมพร้อมนะครับ King H1 นะครับช็อตนี้ก่อนใช่ไหม King H1 ตามด้วย Rook G1 แล้วก็เมื่อไหร่เดิน G4 เล่น G4 ตามด้วย Rook G3 แล้ว Rook A G1 ครับ ก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจสุดท้ายเขาก็อาจจะ push pawn ไปที่ G5 ครับ เพื่อทำให้บิชอปนี้นะครับ เก่งขึ้นด้วยในบางที แล้วก็มีไอเดียการเจาะช่องนี้อีกทีนะครับ ก็เกมนี้ที่ Fischer เดินก็สวยมากๆครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ